จะช่วยทำไมครับ
ทำอาหารก่อนสิ ต้องหั่นน้อยๆ เราก็
แล้วอีกครั้งก็แบบเป็นกระบะแต่ง มันไม่ให้ว่า ไม่ต้องขอได้ โอเค มาเล่าเรื่องผีดิ
โอ้โห
กินแล้วปากแพรมันเป็นสีแดง มันเหมือนทาลิปว่ามันทำมาขึ้น นี่ได้
ค่ะ วันนี้เรามาห่อหมกกันนะคะ เป็นห่อหมกหน่อไม้ แล้วก็จะฉีกใบตองสองชิ้นแบบนี้นะคะ มีชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กเนาะ แล้วก็จะสลับหัวท้ายแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความเหนียวของใบตองนะคะ เสร็จแล้วก็วางลงนะคะ เสร็จแล้วก็หยิบใบยอ <laughs> ใบยอนะคะ รองพื้นก่อนนะคะ รองพื้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะตักห่อหมกที่เราเตรียมไว้นะคะ ห่อหมกเราวันนี้จะน้ำเยอะหน่อยเพราะว่าใส่แป้งน้อยนะคะ นี่วางลงไปบนใบยอแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเข้าหากัน เสร็จแล้วก็เก็บด้านข้างขึ้น แบบนี้นะคะ
แม่สามอันนี่นะ 300
ไม่ เยอะกว่านั้น
กินไปแล้ว แบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะต้องหาเศษใบตองที่มันยาวๆนะคะ มาเอาไว้เก็บกันใบตองมันแตก ภาษาลาวเอิ้นว่ากระเตี๋ยวนะคะ แบบนี้ What? แบบนี้นะคะ ง่ายนะคะ ไม่ต้องทำกระทงค่ะ เพราะว่าทำไม่เป็น มาดูกันนะคะ ห่อหมกเราจะเป็นหน้าตายังไง นี่เลย แป้งน้อยๆ